ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคนทำใจให้ว่าง สร้างความสมดุลของร่างกาย ตรวจสอบการสัมผัสรับรู้ในส่วนต่างๆของร่างกาย หยุดให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ลืมอดีตตั้งแต่วินาทีที่ผ่านมา ทำจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ปลดปล่อยพันธนาการในทุกๆเรื่อง เคลียร์ในทุกสรรพสิ่ง ดึงกระแสความคิดกลับมา ให้รู้ตัวทั่วพร้อม แผลในใจ ปมในใจ ให้ได้รับการปลดปล่อยถอดถอน วิบากต่างๆหยุดส่งผล และเริ่มขบวนการทางจิตวิญญาณจากนี้เป็นต้นไป
ขอขมากรรม อโหสิกรรมพร้อมๆกัน ไปกับคลื่นพลังงานมงคล พลังงานคริสตัลล้านล้านเท่า ทั่วแผ่นดินสยามและโลกใบนี้ สัพพัง อปะลาทัง คะมะทะเม พันเตอุกาสะ คะมามิพันเต หากข้าพเจ้าบอกชื่อตนเองนะคะ จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง คะมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาทั้งหลาย กลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณ ของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัตวันอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงเกิดสำเร็จพลันเทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ มหาบารมีทวีโชค อเวนเจอร์ไทยแลนด์ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จเจ้าค่ะ ร่วมน้อมจิตน้อมใจพร้อมๆกัน ตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัวเหล่าอเวนเจอร์ไทยแลนด์ทุกๆท่านทุกๆมิติ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี กราบขออาราธนาเมตตาบารมี รวมสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน ครูบาพึ่ง หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่น หลวงพ่อพุธ หลวงปู่เหรียญ และที่ไม่ได้เอ่ยนามเจ้าค่ะ ขอหลวงพ่อหลวงปู่ ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมี รวมองค์พระพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต รวมบารมีหลวงพ่อหลวงปู่ รวบรวมบารมีของเราทั้งหมด ไปในการสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม ส่งพลัง เชื่อมพลัง ถวายพลัง ให้พลัง ในทุกๆวันคืน อธิษฐานแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุที่เกี่ยวพันกับเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล อัญเชิญเทพเทวา เทพพ่อชม ท่านมาสเตอร์ พรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทุกภพทุกภูมิ โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทั้งแผ่นดินสยามและโลกใบนี้ โลกของโอปาติกะและโลกวิญญาณ ทั้งสามแดนโลกธาตุ ร่วมส่งมอบถวายพลังงานมงคลล้านล้านเท่า พร้อมเพรียงกันเทอญ ขอน้อมส่งพลังงานมงคลถึงบรรพบุรุษ บรรพชน วีรชน วีรสตรีผู้กล้า น้อมถึงคุณงามความดี ความกล้าหาญ ขอให้ท่านท่านทั้งหลายมีสรรพกำลัง มีญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ ลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ น้อมสำนึกบุญคุณ ด้วยจิตอันนบนอบเจ้าค่ะ
ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้ได้ผลสูงสุด การแผ่เมตตา
งามความดี
ต้องลดโทสะให้หมด
ความกล้าหาญ
นึกถึงพลังแห่งความเมตตาให้มากที่สุด คิดถึงศีลณปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งความเมตตาให้แผ่กระจายออกทางลิ้นปี่ไปให้ทั่วทั้งเบื้องซ้าย เบื้องขวา เบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องต่ำ เบื้องสูง ไปในทุกๆมิติ ด้วยคำว่า สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด และก่อนที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ได้ผลสูงสุด ทำใจให้สะอาด ลดละความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจ นึกถึงพลังแห่งบุญกุศลที่สั่งสมมาให้มากที่สุด คิดถึงศีลณปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งกุศลผลบุญ ให้แผ่กระจายออกจากวางคิ้ว ไปให้ทั่ว ทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวา เบื้องหน้าเบื้องหลัง เบื้องต่ำเบื้องสูง ไปในทุกๆมิติ ด้วยคำว่า ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ท่านทั้งหลายที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณาสิ่งที่ข้าพเจ้าจะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่านละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่านละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ
ด้วยเดชะผลบุญ แห่งการปฏิบัติดีทำดี เพียรร่วมใจเปิดสถานีพลังงานคริสตัล พันเท่า 5,000 เท่า หมื่นเท่า แสนเท่า ล้านเท่า รวมเป็นมหาพลังงานล้านล้านเท่า ทั่วทั้งประเทศไทยและโลกใบนี้ อานิสงส์ที่เราทีมอเวนเจอร์ไทยแลนด์ ร่วมส่งพลังเชื่อมพลัง ถวายพลังมอบพลัง ให้พลังงานดีๆ 24 ชั่วโมง ตลอด 2 ปี 1 ปี 6 เดือน 3 เดือน 1 เดือน 1 สัปดาห์ หรือแม้แต่ 1 วัน ถือเป็นมหามงคลมหากุศลยิ่งนัก ขอให้ค้ำชูอุดหนุนคุณบิดามารดา น้อมถวายสมเด็จองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมหากษัตริย์ พระราชินี ราชวงศ์ทุกๆพระองค์ พระสยามเทวาธิราช ครูบาพึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน ผู้มีพระคุณ ญาติกา บรรพบุรุษ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านมาสเตอร์ เจ้ากรรมนายเวร ทุกๆดวงจิตดวงวิญญาณ ทั่วสากลโลก สัตว์นรก เปรตอสุรกาย ทั้งที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ศัตรูทั้งหลายของข้าพเจ้า ทั้งในชาติปัจจุบัน อดีตชาติ ทุกภพทุกชาติ เพื่อนสนิท เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พญายมราช ท่านท้าวสักกะเทวราช นายนิรยบาลทั้งหลาย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอำมาตย์ ชั้นจตุมหาราชิกา เบื้องบนสูงสุดจนถึงภวกพรหม เบื้องล่างต่ำสุดตั้งแต่โลกันตมหานรก อเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์ สุดรอบขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย เทพพยดาทั้งหลาย มหาเทพมหาพรหมมหาเทวีมหาเทวา ตลอดทั้งอินทร์ พรหม ยม ยักษ์กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ นาคาพญาครุฑ บรมครูปู่ฤาษี108พระองค์ พระเพลิง พระพราย พระพิรุณ ศาลหลักเมืองทุกๆจังหวัด เจ้าพ่อเจ้าแม่ ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญของข้าพเจ้า และทีมอเวนเจอร์ไทยแลนด์ น้อมถวายพลังงาน เป็นอานิสงส์ให้ท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยฉับพลันด้วยเทอญ และขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่สร้างกรรมดีปฏิบัติดี มหามงคลเป็นประจำ ส่งผลให้ท่าน ครอบครัว บุตรหลาน สามี ภรรยา บริวาร มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ธุรกิจการงานการเงิน เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกๆประการ มั่งมีทวีโชค มั่งคั่งร่ำรวยโดยฉับพลัน สาธุ สาธุ สาธุ
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ